thermostat นะครับนี่ thermostat เดี๋ยวเราจะ ไข เอา thermostat ออก เพื่อที่จะ <coughs> ดูว่ามันเสียไหม นะฮะหรือแล้วก็เปลี่ยนเป็น ขนาด 76.5 องศาใส่เข้าไปแทนนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าคอห่านนะครับ แต่ข้างในจะมี thermostat อยู่ <coughs> การเอาออกก็จะใช้ ประแจ นะครับกอกแกกเบอร์ 12 นะครับ เบอร์ 12 หรือจะใช้ ประแจแหวน เบอร์ 12 ก็ได้นะครับ เบอร์ 12 ครับ มาดูกัน จริงมีน็อต2ตัวนะครับ ผมเอาออกแล้วตัวหนึ่ง น็อต1ตัว2ตัว นะครับ เปิดออกมา ก็จะเห็น thermostat หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ thermostat จะทำหน้าที่ เปิด ปิดนะครับ ให้น้ำไหลผ่าน นะครับ มันจะเปิด ก็ต่อเมื่อมีอุณหภูมิ เท่าไหร่ครับ82 องศามันถึงจะเปิดนะครับ มีตัวเลขพิมพ์ไว้ นะครับ หลักการของมันก็คือ ถ้ามันร้อน เมื่ออุณหภูมิถึง 82 องศา ไขที่อยู่ในนี้ จะดันลูกสูบ จะดันลงนะครับดันลง ดันตัวนี้ลง นะครับดูนะครับ ลักษณะ เปิดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เปิด ดันตัวนี้ออกมา ทำให้ <coughs> น้ำ ไหลผ่านบริเวณนี้ได้ นะครับไหลผ่านบริเวณนี้ ออกมาด้านนี้ ออกมาฝั่งนี้นะครับ ถ้าอุณหภูมิยังไม่ถึง 82 องศาตัวนี้จะปิดสนิทอย่างนี้นะครับ นะ เด้งอย่างนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ เอา thermostat อันใหม่นะครับ ซึ่ง มี <coughs> อุณหภูมิการ เปิดนะที่ 76.5 องศานะครับ นี่นะครับ 76.5 องศา ซึ่งมันจะเปิดเร็ว กว่าตัวเมื่อกี้นี้ ตัวเมื่อกี้ 82 องศานะครับ นะ ตัวเมื่อกี้ 82 องศา นะฮะ เราจะเอา 76.5 นี้ใส่แทน นะครับ <coughs> เวลาใส่ ครับ ตรงนี้มันจะมีประเก็นนะครับอย่าให้ประเก็นหลุดนะครับ อย่าให้ประเก็นหลุด ใส่ประเก็นแล้วก็ตรง ผิวหน้าของประเก็นก็ต้องเรียบ นะ ถ้าจะให้ดี นะควรซื้อ กาว ประเก็นนะครับ เราเรียกว่าทีบอลนะครับ ทีบอล มาทาอีกครั้งหนึ่งเพื่อกันรั่ว ทีบอลหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนะ ทีบอล เป็น <coughs> ซิลิโคนนะครับ ภาษาช่างทีบอลทีโบนนั่นแหละครับ มันจะเป็นซิลิโคน เราก็จะทาตรงประเก็น นะครับ ทาตรงประเก็นตรงนี้นะครับ ครับ เกลี่ยนิดนึง เกลี่ยนิดหน่อยนะครับ เกลี่ยให้มันได้เสมอ เอาละครับ <coughs> ที่บอลนี้ต้องเก็บไว้ในที่เย็นนะครับไม่งั้นมันจะแข็ง จากนั้นเราเอา 76.5 องศา ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปแทน เราจะเห็นมันเยื้องศูนย์นะครับเยื้องศูนย์ นะมันจะเยื้องศูนย์ไว้หลบ เซ็นเซอร์นะครับ หลบเซ็นเซอร์เราก็ต้อง ถ้าเซ็นเซอร์มันอยู่ด้านข้าง เราก็ต้องใส่ให้มันเยื้องศูนย์มาทางนี้ นะครับ นะ หรือทางนี้ นะครับ หรือทางนี้นะ เราจะใส่ แล้วคอมันเข้ามาทางนี้ นะถ้าจะให้ชัวร์เอามือล้วงดูนะครับว่า มันควรจะลงตรงไหน ที่จะไม่โดนนะครับ นะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็เอา ตัวนี้ประกบ ลงไปนะครับ เสร็จน็อต จากนั้นเรามาดูน้ำนะครับน้ำที่มันจะ พร่องหายไป เนื่องจาก เราเปิด ท่อคอห่านเปลี่ยน thermostat เมื่อกี้นะครับก็จะมีน้ำสูญเสียไปเล็กน้อยนั้นเราก็จะต้อง ทำการเติม มันใหม่ นะฮะจะเห็นว่าน้ำพร่องไป น้ำแห้งไปนั้นเราต้องเติม ผมมีน้ำยา คูลแลนต์นะครับ น้ำยาหล่อเย็นของซูซูกิเหลืออยู่ ครับ ผมก็เลยเอามาใส่เพิ่ม จริงๆใช้น้ำสะอาดก็ได้นะครับใช้น้ำสะอาด น้ำกรอง จะดีมากนะครับมันจะไม่มีคลอรีน นะครับจะไม่มี หินปูนนะครับ ป้าย หมดแล้ว ยังไม่เต็มครับยังไม่เต็ม เอาน้ำสะอาดนะครับ น้ำดื่มแล้วเนี่ยแหละครับ น้ำดื่ม ใส่ลงไป อ๋อเต็มแล้วครับ เต็มแล้ว ปิด นั้นเช็คดูน้ำในนี้ยังมีอยู่ไหม น้ำในนี้ยังมีอยู่โอเคครับ ครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยน thermostat รถยนต์นะครับ จะเป็นรถ รุ่นไหนก็ได้นะครับมันจะมีเหมือนกันนะถ้ารุ่นใหม่ๆไม่แน่ใจนะครับเพราะผม ขับรถรุ่นเก่าอยู่นะครับ จะมี thermostat ทางนั้นนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอเชิญอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ได้เลยครับครับขอบคุณครับ